ครับวันนี้ผมช่างตุ่นนะครับ ก็อยู่กับรถ Alphard ซึ่งกำลังจะปล่อยนะครับ ซึ่งวันนี้ลูกค้ามารับพอดี เราไว้มาติดตั้งที่โชว์รูมให้ลูกค้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับว่าภายในเป็นยังไงบ้างพร้อมพาไปฟังเสียงคันนี้ชุดใหญ่ครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกคันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น Amp Mercury ตัวใหม่นะครับ M904 และ MS 1500นะครับ แล้วก็ลำโพงก็เป็นของ Focal นะครับ และที่สำคัญคันนี้นี่ไฮไลท์เลยนะครับ ใส่ processor Alpine H800 ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังคุณภาพเสียงกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองดูเลย สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน test เบสกันเลยเพลงนี้ กระหึ่มไปด้วย sub Mercury นะครับ 8012
Got sunshine on a cloudy day. When it's cold outside, I got the love of me.
นะครับ มาหมดนะครับ ทั้งตำแหน่งนักร้องรายละเอียดของเครื่องดนตรี
I've got so love peace in me. I've got a sweet song.
เราไปฟังแบบใสๆบ้าง
พี่ตูนเปิดเพลงจีนให้หน่อย
จัดเต็มเลย
เปิดเพลงจีนอ่ะ
ลูกค้ามี request ขอเพลงด้วยนะครับ
ดีเจมาด้วยก็ต้องขอดีเจ
<laughs> นะครับ ขอ test เพลงจีน รับรองเพลงนี้ก็เด็ดอีกเพลงครับ เนื้อร้องมาเต็มๆ
解开我
ใสมากครับ นักร้องอิ่มเลย
等待。
โอเคสำหรับคลิปนี้ช่างตุ่นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลูกค้าใกล้จะได้เลิกปล่อยรถแล้ว โอเค ขอบคุณนะครับ คลิปหน้าเจอกัน